สุดท้าย
มันเปลือง
บทสุดท้ายแม่ย่าข้อยก็เฮ็ดเองเด้อพี่น้อง
เห็นมันนี่อันน้อยก็เป็น
นี่ของข่อย แต่ว่าแม่มาเสริมเด้เฮ็ดอูดปูดอีดปีดอยู่แตกพร้อมพี่น้อง โอ้ฝีมือคัก
เอาไปเฮ็ดมัน อันไหนแตกก็กินเองดอก
นี่เบิ่งของย่าบัด
แตกก็บ่ยากดอก
ของย่าเฮ็ดงามงามของลูกไผ่เฮ็ดแตกอูดปูดอีดปีดอยู่โอ้ยอย่าให้ข่อยเฮ็ดเถาะอยากอายคน ไปซื้อ KFC ให้ดอกบ่ต้องกินดอกข้าวต้ม
ต้มผัดมัดใต้
ตั้ง บ่เป็นไปตั้งแต่ผัดพี้ล่ะ <laughs> ก็สิข้าวสารกรอก
เราบ่ได้เอาอันน้ำมาจุ่มมือเนาะ
ข้อยยังว่าจะบ่ใส่น้ำมัน
น้ำมันบ่ใส่ดอก มันขิว
เอา
บ่คือขนมหมกตัว
เอา สุดท้ายก็ต้องทำเองเด้อทุกคน
ขนมหมกใส่น้ำมันพืชได้
เฮ็ดเองโลดเอาลองใส่ใบเดียวหนึ่งแม่เฮาใส่สองใบพู้
ของใบกันบ่แม่น
ใบเดียว
มันพ่อมันแตก
นั่นแต่แม่ข่อยก็คนกรุงเทพเห็นบ่เป็นไดบัด
เอาก็บ่เคยห่อแล้วกูห่อแต่สมองหมูเนาะ
<laughs>
ก็แหนม
คือน้ำมัน
อีแม่ว่าห่อแต่สมองหมูกับแหนมบ่เคยห่อข้าวต้ม
ตอนนั้นมันเต็มแล้วก็ไป
เห็นบ่นี่เลาใส่ใบเดียวเห็นบ่
เปิดแก๊สตั้งเลย ตั้งแก๊สเปิดเลยเด้อตอนนั้นเลย
สองใบใบตองมันแตก
แม่แต่ก่อนบ่แม่นดอกเจ้าอะลักเสี่ยงอั่นเอาแต่ใบตองใส่ให้ลูกค้าแหนมหมูกับเนื้อหมูก็บ่ใส่
บ้าบ่ อย่ามาเว้ากูใช้สองใบคือกันจังสิ
ก็สองใบอยู่แต่ว่าเนื้อหมูมันน้อยแล้วก็
บ่หน่อยเด้อ
อัดเข้าอัดเอาเอาใบตองอัด
บ่มีหน่อยเด้อของกูนี่
กว่าสิแกะออกมาได้
ไปเซ่บ่แบบนั้นบ่เอาเลย
เว้าทำบาปแล้วหลาย
<laughs> เขาหยอกเลาซื่อๆ เลาบอกว่าเลาก็บ่เคยมัดข้าว
เดี๋ยวนี้เต็มแล้ว
อั่นบ่ได้เคยแม่ข้อยยังบ่เกิดมา60กว่าปีแล้วหัวงอกดำแล้วบ่เคยห่อข้าวต้มอยู่
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็ไปเฮ็ดนำเขาเจ้าอยู่ แต่ห่อเป็นกิจจลักษณะมันบ่ได้ห่อ
เห็นไหม อันนี้ห่อสองใบเด้อพี่น้อง
เสียที่แต่บ่ได้
อันนี้ห่อใบหนึ่ง
ไอ้ที่แต่บ่ได้ใส่เกียร์ก็ใส่เกียร์สิเข้มข้นอยู่
เอาโลดแม่ย่ากับแม่สู้สู้ <laughs> สิเป็นกำลังใจให้ดอก สู้สู้ สู้ๆนะเออตอกลงไป <laughs> คนกรุงเทพ <laughs> บอกแล้ว
ตอนที่นั้น
แล้วมันบ่แม่นว่าบางเที่ยน่ะมันบ่แม่นว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็นเดะคือคนบ้านเรากับคนกรุงเทพอะ คือคนอยู่ในแต่ในกรุงเทพอะ
ความมักง่าย
มันมักง่ายมันซื้อเอา
กูลอง
หยุมมาอีกเขา
มันบ่เฮ็ดกินเองดอก
หยุมกล้วยมาอีก
ลองใบเดียวนะ
เออใบเดียวแม่ลองใบเดียวเบิ่ง แม่อย่าสิไปอั่นเฮ็ดคือจั่งอั่นเจ้าใส่เนื้อหมูแหมล่ะ
ได้หลายๆโลด
โอ้ไปตั๋วหมู่แต่ตั๋วหมู่ตั๋วพวกว่าหลายว่าซั้นแล้วเบิ่งเปิดมามีแต่ใบตอง
เย้ยของกูนี่ เลยเลย
แม่บอกว่าแม่บ่เคยห่ออันนี้ว่าซั้นห่อแต่สมองหมูพะนะ <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ย่าข้อยเฮ็ดง่ายง่ายเด้พี่น้อง ใบเดียว
มันหยังผู้ใดโทรมา
บักส่วนพุ่นน่ะ
ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง เอามาให้เบิ่ง ส่ำนี้ล่ะค่ะ